สวัสดีครับวันนี้
สวัสดีครับ วันนี้ผมปอครับแล้วผมมากับเพื่อนๆผมเปสและตับครับผม
เรียบร้อย รับครับ
เย้วันนี้เรามาลุยกันที่สนามเจริญสุขมงคลจิตวิว
Happy and Healthy Bike Lane
นี่โอ้โหคึกมากนะ
พร้อมครับพร้อม
เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะไป
น่ารักอ่ะ
ปั่นจักรยานกันนะครับ แล้วก็จะไปดูว่าในสนามแห่งนี้เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ เห็นเขาบอกว่ามีสนามวิ่งด้วยมีลานกิจกรรมนู่นนี่นั่นมีร้านอาหารมีอะไรครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ
ไปครับ
ตามมาเลยไปเลย ระหว่างนี้เราจอดรถเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเดินไปที่ตรงทางเข้าของสนามนะครับ
ที่จอดรถครบคันนะครับมีประมาณแบบจอดได้ประมาณ1,000 คันนะฮะ
โอ้ใหญ่มากนะ ที่จอดรถสะดวกดีนะครับที่นี่
มาง่ายนะครับมีป้ายบอกทางมาตลอดทางเลยนะครับสามารถเดินทางได้สะดวกครับ
ใช่ นี่เราก็ไล่มาเรื่อยๆนะครับลานจอดรถแล้วก็ข้างหน้าผมตรงนู้นนี่ตรงนี้ เห็นไหม นี่เป็นทางเข้านะครับ ห้องน้ำมีสะดวกสบายมากเมื่อกี้เข้าห้องน้ำยัง
ยัง
เรียบร้อยแล้วครับเข้าแล้วครับห้องน้ำสะอาดมากครับ
เฮ้ยห้องน้ำสะอาดมาก
สะอาดมากครับ
เยี่ยมมากเลยสะอาดมากเดี๋ยวผมขอสูบลมจักรยานก่อนได้ไหม
ครับนี่ครับไม่
ฝาก
มีตังค์ก็มีATM กดได้นะครับ
ดีงาม
มาที่นี่ดีงามนะครับเพื่อนๆถ้าเกิดมาแล้วไม่มีอุปกรณ์อะไรมา มีอุปกรณ์ในการอันนี้งัดยางจักรยานใช่ไหมอันนี้ก็พวก
อุปกรณ์ดูแลพื้นฐานมีครบหมด
ประแจ นะครับ
แต่ส่วนใหญ่น่าจะมีน้ำใจช่วยกัน
โอ้มีอุปกรณ์ครบมีสูบลมได้เดี๋ยวผมจะสูบลมนิดนึง
ทีมเยอะ
เดี๋ยวพอเรามาถึงนะครับถ้าเป็นมือใหม่อย่างเรา3คนจริงๆ
ใหม่ก็ใหม่จริงๆนะ
ผมว่า
<laughs> ใหม่เอี่ยมเลย
3คน
ฮะใหม่เลยครับ
มือใหม่เอี่ยมไม่เคยมาที่นี่มาก่อนเพราะนั้นพอเรามาถึงปุ๊บเนี่ยให้เราเดินจาก ลานจอดรถข้างในแล้วก็เดินตรงเข้ามาเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆครับตรงเข้ามาเรื่อยๆเลยจนสุดนะครับก็จะเจอจุดลงทะเบียนนี่ด้านหลังผมนี่
Snap Registration Office
ด้านหลังผมเนี่ยนะครับเดี๋ยวเรา3คนต้องลงทะเบียนก่อนต้องพกบัตรประชาชนตัวจริงมาด้วยนะครับมาลงทะเบียนที่นี่นะครับเพื่อจะรับ SNAP ในการผ่านเข้าออกสนามแล้วก็ใช้ SNAP ในการเติมเงินไปเดี๋ยวไปดูกันนะครับ
ไปครับ
ลงทะเบียนครับ ลงทะเบียน กฎกติกาการใช้มาอ่านหน่อย ใส่หมวกทุกครั้งนะครับติดสัญญาณไฟถ้ามาก่อน7โมงหรือว่าหลัง6โมงแล้ว เด็กต่ำกว่า7ปีห้ามเข้าปั่นในลู่ใหญ่นะครับเขาจะมีลู่เล็กให้เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีที่ไหนนะครับห้ามสวมรองเท้าแตะ นะครับให้สวมรองเท้าผ้าใบหรือรองเท้าจักรยานอย่าใส่รองเท้าแตะ แล้วก็ไม่เอาขวดพลาสติกนะครับไม่เอาแก้วไม่เอากระป๋องเข้าหรืออาหารเข้าสู่ลู่ปั่นนะฮะกระเป๋าเอาเข้าไปได้แต่ห้ามเอาใหญ่เกินกว่า 21-30 เซนนะครับอุปกรณ์ถ่ายภาพห้ามเอาเข้าลู่ปั่นเอาทำไงดี เดี๋ยวถือแต่กล้องไปอย่างเดียวแล้วกัน นะแล้วก็ห้ามย้อนศรนะครับขี่เลนเดียวตรงอย่างเดียวนะครับห้ามจอดบนเลนห้ามพกอาวุธห้ามจักรยานไฟฟ้าทุกชนิดเข้าสนามนี่กฎกติกาให้เพื่อนๆจำเอาไว้ให้ขึ้นใจนะครับก่อนจะเข้าไปปั่นจักรยานที่นี่แล้วก็สิ่งที่สำคัญอีกสิ่งหนึ่งก็คือนี่ครับ เบอร์ฉุกเฉิน medical emergency นะครับ1437โน้ตเอาไว้เลยนะใส่โทรศัพท์ตัวเองไว้เลยนะครับ1437หรือถ้าเกิดรถเสียรถมีปัญหาอะไรก็ 083 023 74 ตัว ถ่ายรูปครับ ยิ้มได้ด้วยไม่ต้องหน้าเกรงเหมือนถ่ายบัตรประชาชนนะยิ้มได้ ครับผม ได้แล้ว snap ถอดมาหน่อยตีนี่ เราก็ใช้นี่ในการเข้าออกสนามนะครับ snap หน้าตาเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับ
ใช้กินข้าวได้ไหม
ใช้ได้แต่ต้องเติมเงินเข้าไปก่อนต้องเติมเงินเข้าไปก่อนที่นี่เขาจะใช้เป็น
ต้องเติมตังค์เข้าไปก่อน
cashless society หมดนะครับเพราะนั้นต้องเติมเงินเข้าไปในนี้หรือว่าใช้แอป SCB Snap นะครับแต่ผมใช้อันนี้ดีกว่า เรียบร้อยนะครับเราเติมเงินเข้าแล้ว แล้วก็วันนี้ ผมมาปั่นจักรยานแล้วก็เพื่อนๆผม2คนนี้ก็ปั่นจักรยานเช่นเดียวกันแล้วไหนอุปกรณ์คุณครับจักรยาน
ยังมือใหม่ก็ต้องเริ่ม
ไม่มีครับ
หมวกไม่มี
ไม่มี
ไม่มี
จักรยานไม่มี
ไม่มีอะไรเลยครับ
ไม่มีอะไรเลยแต่ไม่ต้องกังวลนะครับเพื่อนๆคนไหนที่มาที่นี่แล้วไม่มีจักรยานด้านหลังของผมนี่คือ Bike Rental เช่าจักรยาน ไปดูกันว่ามีจักรยานอะไรให้เช่าที่นี่บ้างนะครับ มีไฮบริดมี road มีคาร์บอนแล้วก็มี high-end นะครับค่าเช่าก็จะแตกต่างกันไปตาม rate ราคานะครับ อันนี้เป็น road bike มีคาร์บอนนะ แล้วก็มีอันนี้เป็นไฮบริดนะครับไฮบริดก็จะเป็นแฮนด์ตรงแบบนี้ ปกติแล้วตอนเช่าจักรยานทางเจ้าหน้าที่เขาจะเตรียมให้เราเลยนะครับเขาจะดูความสูงดูอะไรหลายอย่างแล้วเขาจะเตรียมให้นะครับ
ครับ
เราก็จะรอ
นอกจากจักรยานแล้วนะครับเราก็ต้องมาอุปกรณ์ที่ เพิ่มความปลอดภัยครับนี่คือหมวก
อ๋อ มีหมวกให้ด้วยนะครับ
ให้มันอยู่ประมาณบริเวณเหนือคิ้วนิดนึงนะครับ เวลาเกิดอุบัติเหตุมันจะได้กันด้านหน้านะครับ
อ๋อ
ครับ
แล้วก็
อ๋อเผื่อมีอะไรพุ่งเข้ามาจะได้กันตรงนี้ไง
ฝั่งด้านหลัง
ใช่อย่าใส่แบบนี้นะครับ
อันนั้นผิดวิธี
เดี๋ยว
อันนี้ผิดวิธีนะครับ
อันนั้นผิดวิธีใส่อย่างนี้ถูกแล้ว โอเคก็เมื่อกี้ปรับความสูงให้พอดีกับตัวนะครับ เพราะว่าเราปั่นจักรยานพวกนี้ต้องปรับให้มันพอดีกับขากับตัวเรา จะได้ขี่สบายๆ
สวยงาม
โอเคไหม จักรยานพร้อม คนพร้อม หมวกพร้อม ทุกอย่างพร้อมนะครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวบอกก่อนนะครับ ว่าที่นี่สนามปั่นจักรยานเจริญสุขมงคลจิตนะครับ ปิดเวลา 3 ทุ่มนะ เปิด 6 โมงเช้านะครับ ที่จอดรถที่เพื่อนๆเข้ามาจอดรถกันได้เนี่ยจะปิดที่เวลาทุ่ม 15 นาที แล้วเพื่อนๆก็จะมีเวลา 15 นาทีในการเตรียมตัวแล้วก็พาจักรยานของตัวเอง มาที่จุดนี้ จุดทางเข้าสนาม
ปล่อยตัวพอยครับ
ภายในเวลา 15 นาทีคือทุ่มครึ่งนะครับเขาจะเปิดให้จนถึงเวลาทุ่มครึ่ง และอยู่ในสนามนี้ได้ไม่เกิน 3 ทุ่มนะครับ 3 ทุ่มพอหลังจากนั้นปุ๊บสนามนี้ก็จะปิดทั้งหมดนะครับ สนามเด็กปิด 2 ทุ่ม แล้วก็ลู่วิ่งนะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันลู่วิ่งน่าจะปิดประมาณ 3 ทุ่มเช่นเดียวกันนะครับ เราต้องปั่นยาวประมาณ 23 กิโล รอบนี้ประมาณ 23 กิโลถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วก็ห้ามสวนเลน ในนี้จะมีจุดพักประมาณ ทุกๆ 5 กิโลจะมีจุดพักนะครับจำไม่ได้ว่ามีห้องน้ำอ่ะไม่รู้เดี๋ยวเราเข้าไปลุยดูกันเลยแล้วกัน
ห้องน้ำจุดละ5 กิโล
เขามี rest area ให้ทุกๆ 5 กิโลเมตรนะ
ครับแต่เรา
ปั่นยาวเลยนะพร้อมไหม
พร้อมครับ
ชั่วโมงกว่าๆพร้อมแล้วไปลุย
ไป
ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ ตอนนี้เราอยู่ในสนามปั่นจักรยานเรียบร้อยแล้วนะครับ เลนสีฟ้าคือเลนที่ปั่นช้า วันนี้เราปั่นช้าๆนะ ส่วนเลนสีม่วงก็จะเป็นเลนที่ปั่นเร็วนะครับ ปั่นกันชิวๆนะครับ ไปเพิ่งเริ่มต้นประมาณสักกิโลแรกเอง โอเค เรามาถึงจุด rest area นะครับ 5 กิโลเมตรแรก เอาเป็นไงบ้างครับเพื่อน
มีรถมารับไหม
ไอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ
มีรถมารับไหม
เพิ่งจะผ่านไป5 โลเองนะ
เฮ้ยไม่เหมือนวิ่งนี่
บรรยากาศดีงามมากนะครับ วิวสวยวันนี้อากาศดีมากนะครับ
ดู
เห็นเครื่องบิน บินขึ้นบินลงตลอดนะฮะครับ
นี่นะครับเพิ่งผ่านมา 5 กิโลเมตรครับ แล้วก็จะมีจุดพักตรงนี้นะ มีห้องน้ำให้เข้า เดี๋ยวเราไปดูกัน
มีเครื่องดื่มคอยให้บริการนะฮะ
มีห้องน้ำ
มีตู้น้ำด้วยนะฮะ สามารถจ่ายเงินได้โดย
นี่
Snap นะครับ
ลองดิ
สามารถซื้อ Snap ได้นะครับ แต่ไม่มีเงินในนี้ฮะ
<laughs> มีน้ำหมดนะครับ จะกินน้ำเปล่าก็มีเกลือแร่ก็มีนะครับโอเคนะห้องน้ำผู้หญิง ห้องน้ำผู้ชายนะครับ
ไป
ไป
ยิงยาวฮะ
ยิงยาวครับผม เดี๋ยวเจอกันครับ แว่นตากันแดดก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ นอกจากจะช่วยกันแดดแล้วยังช่วยกันลมด้วยนะ แล้วก็จะกันพวกฝุ่น ที่มัน อาจจะเล็ดลอดเข้าตาเราได้นะครับ อุปกรณ์ต้องครบแบบนี้แหละ ปั่นจักรยานก็ใช้งบเยอะนะ ทำเป็นเล่นไป ผ่านจุดพักที่3มาแล้วครับ ครั้งนี้เราไม่หยุดแล้วนะ เราจะไปกันยาวๆเลยฮะ การปั่นจักรยานก็จะมีความรู้สึกที่แตกต่างจากการวิ่งนะครับ เราจะได้สัมผัสกับลมเย็นๆ คุณอาจจะเหนื่อยโดยที่ไม่ค่อยรู้ตัวเท่าไหร่ครับ เหงื่อออกโดยที่ ยังรู้สึกดีอยู่อะไรเงี้ย ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสนะครับ ลองมาปั่นจักรยานกันดูนะฮะ ลองสลับเปลี่ยนหมุนเวียนกีฬากันบ้างนะครับ จบเรียบร้อย
Happy and Healthy Bike Lane
สนามเจริญสุขมงคลจิตนะครับ เราจบกันแล้ว1รอบ เย้
เย
ผ่านมาได้เรียบ้ ร้อยครับ กี่กิโล 23 โลไหม
23.5 โลครับ
เป็นไงสภาพ
สภาพ
โอเคไหมครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวจบ สนามปั่นแล้ว เราจะไปยืดเหยียดคลายเส้นกันนะครับ ไปที่สนามวิ่งต่อ โอเคป่ะ
ครับผม
ไปวิ่งต่อนะ
ไปต่อครับ
โอเคครับ แล้วเจอกันครับ ไปต่อครับ พอปั่นเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราก็มาคืนจักรยานตรงนี้นะครับ Return bike
นี่คือหมวดตรงนี้นะครับ
อ๋อ แล้วก็รับ
แล้วก็รับบัตรคืนนะครับ
บัตรคืน
ขอบคุณครับ
ก็บัตรแค่ใบเดียวเรียบร้อยไหม
เรียบร้อยครับ ได้บัตรคืนเรียบร้อยครับ
เสร็จแล้วโอเค เรียบร้อยเราปั่นจักรยานจบแล้ว แล้วตอนนี้เราอยู่ที่หน้า
จบแล้ว
jogging track นี่
ลูก small track and jogging track
<coughs> คือตรงนี้ครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีอยู่2เลนนะ เลนสีน้ำตาลที่เรายืนกันอยู่นี่คือเลนที่เป็นสำหรับวิ่งจ็อกกิ้งนะครับ แล้วก็เลนสีฟ้าเนี่ยมันเป็นเลนสำหรับปั่นจักรยาน
สำหรับ elite อ๋อไม่ใช่เหรอ
เพื่อ warm up ก่อนหรือว่า cool down เราไปปั่นในรอบใหญ่มาจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะมาปั่น cool down กันตรงนี้นะครับ หรือก่อนจะเข้าไปปั่นรอบใหญ่ก็จะมา warm up กันตรงนี้ก่อนนะครับ แต่เมื่อกี้เราบุกเข้าไปเลย เดี๋ยวเราจะมาวิ่งต่อตรงนี้นะครับ มาลองดูว่าสนาม jogging track ของที่นี่เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ มาพร้อมยัง
พร้อมครับ
พร้อมแล้วจับเวลาไปเลย
ครับโดยเสร็จแล้ว
ก่อนเข้าลู่
ครับ
วิ่งก็ต้องสแตมป์เหมือนกัน
อ่า มีหน้าต้องเห็นหน้า
คุณครับ
นี่นะครับ ข้างๆเราก็จะเห็นสนามปั่นของ
โอ้
น้องๆนะครับ
เด็กๆนี่ด้านข้างใครมี ลูกเด็กเล็กแดงนะครับ ด้านข้างนี่เลยสนามปั่นจักรยานของเด็กๆนะครับ ขวามือขวามือขวามือ
ขวามือครับวิบาก
ขวามือเป็น balance bike ครับ อ๋อเมื่อกี้ jogging track ของเราเมื่อกี้ไม่ใช่เลนสีน้ำตาลนะต้องเป็นเลนสีแบบแดงเลือดหมูแบบนี้นี่
มาตรฐานของลู่วิ่ง กรีฑาจริงๆนะครับ
ไงพื้นจะนุ่มๆหน่อยนึงใช่ไหม
เท้านุ่มเท้านะครับ
เพื่อนคนไหนที่ซ้อมไตรกีฬานะครับ ปั่นจักรยานเสร็จก็ลงมาวิ่งต่อได้ อย่างเช่นที่เรากำลังทำอยู่แบบนี้ เราแค่บอกเฉยๆว่าถ้าเรามีสนามแบบนี้อยู่ประจำทุกๆที่ รอบๆกรุงเทพก็ดี เราจะไม่ต้องขับรถมาไกล
ถ้าเรามีพื้นที่สีเขียวรอบๆกรุงเทพก็จะดีนะครับ
ใช่ครับ เราจะได้มีโอกาสออกกำลังกายแบบรับอากาศดีๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ปลอดภัยนะ โอเค
โอเคครับ ครบ 1 รอบ
กิโลกิโลกิโล
1.5 โลครับ โลครึ่งครับ
ถ้าเราจะซ้อมสัก5 โลก็ต้องสัก3 รอบนะ
3 รอบครับ
ถือว่าครบเครื่องสำหรับครอบครัวมาได้ทั้งครอบครัว
ก็ ใช่ เฮ้ยมาที่นี่โอเคเลยนะ ปั่นเสร็จก็มาวิ่งจ็อกกิ้งตรงนี้ต่อได้ ใครที่ไม่ปั่นจักรยานก็สามารถมาวิ่งได้เลย
อากาศดีด้วยครับ ถ่ายเทปลอดโปร่ง
หรือใครที่เพื่อนไม่ปั่นจักรยาน
ไร้มลพิษ
จะมาวิ่งก็มาวิ่งก็แยกตัวมาวิ่งได้
พาลูกๆมา
เออ ถ้าเอาลูกๆมาก็ได้เหมือนกัน
พา roommate มา พา roommate มานี่คือรักสุขภาพและหวานมากเลยคุณ
โอเค มาเดี๋ยวเรามายืดเหยียดกันหน่อยนะครับ
นี่นะครับ
ออกกำลังกายเสร็จแล้วอย่าลืมยืดเหยียดด้วยนะครับ กล้ามเนื้อที่มันใช้งานมันจะได้
คลายตัว
คลายตัวลงนะครับ อยู่ที่ Kid Training เป็น Kid Bike Park นะครับ ให้เด็กอายุต่ำกว่า 12 ปี สวมหมวกกันน็อกนะครับ ผู้ปกครองต้องอยู่ในพื้นที่ต้องมีผู้ปกครองอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็เฉพาะจักรยานให้ใส่รองเท้าผ้าใบ แล้วก็ห้ามนำสัตว์เลี้ยงนะครับ เด็กต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองตลอดเวลา มี เรียนด้วยอ่ะ
มีเลเวลนะครับ
มีเรียนด้วย
เป็นแบ่งเป็นเลเวลนะฮะ
เลเวล 1 2 3 สามารถมาเรียนได้นะครับ training ได้ ลู่ปั่นจักรยานของเด็กก็จะประมาณ 400 เมตรนะครับ แล้วก็ผู้ปกครองจะต้องนั่งอยู่ในพื้นที่ด้านหน้าเท่านั้น ลงไปปั่นกับน้องๆไม่ได้นะครับ ส่วนจักรยานเนี่ยเขามี BMX ให้ยืม พร้อมหมวกเสร็จสรรพเลยครับ ก็ไม่จำเป็นต้องเช่านะฮะแต่ถ้าเกิดใครมีสามารถหยิบมาเองได้นะครับ ส่วนการปั่นจักรยานในที่นี้รับรองเรื่องความปลอดภัยนะครับ เพราะว่าจะมีเจ้าหน้าที่คอยเดินดูแลแล้วก็ปั่นอยู่รอบๆพื้นที่ตลอดนะครับ ประมาณ 3-4 คนแล้วก็พื้นที่นี้จะถูกปิดนะฮะมีรั้วรอบกรอบชิด คนในก็ออกไปไม่ได้ คนนอกก็เข้ามาไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็มั่นใจเรื่องความปลอดภัยได้เลยนะฮะส่วนเรื่องอุบัติเหตุอะไรก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้ครับเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่พยาบาลอยู่ในพื้นที่เลยนะครับ ถ้าเกิดมีปัญหาก็จะวอมาแจ้งผู้ปกครองก็จะพากันเข้าไปที่ store เพื่อไปรักษาบาดแผลกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกพื้นที่หนึ่งนะครับสำหรับครอบครัวใครมีลูกๆพามาได้นะครับ ปลอดภัยดีผมแนะนำเลยนะ เดี๋ยวผมจะพาเด็กๆมาบ้าง เดี๋ยวเราไปดูลานปั่นจักรยานของเด็กน้อยบ้าง ตรงนี้เป็นลานเด็กโตนะครับ เดี๋ยวมีของเด็กเล็กอีกนะครับ ที่ใช้แบบขาไถอย่างเดียว ตรงนี้เป็นพื้นที่จักรยานขาไถของน้องๆนะครับ จะเป็นลานกว้างๆ มีเนินขึ้นลงนิดเล็กน้อยครับ ให้เด็กๆได้สนุกกันนะครับ แล้วก็ด้านในตรงนู้นเลยนะ ด้านในครับเพื่อนๆ ตรงนั้นก็จะเป็นเหมือน ลานที่มีเนินขึ้นเนินลงนะครับ เจ้าจักรยานก็มีให้ยืมนะครับ หมวกกันน็อกพร้อมจักรยานเพียบ มีสกูตเตอร์ด้วย มีสกูตเตอร์ด้วยครับ ทานกันอิ่มเรียบร้อยนะครับ นอกเหนือจาก KFC เนี่ยก็จะมีร้านกาแฟ มี True Coffee ตรงนี้นะ
มี food court นะครับ
food court อยู่ฝั่งตรงข้าม ตรงนู้นนู่น นั่นนะจะมี food court นะครับ มีร้านอื่นๆเต็มไปหมดเลย ถ้าเกิดใครที่ไม่อยากทานพวก อาหาร
อาหารเพื่อสุขภาพเนี่ย
เพื่อสุขภาพอย่างเราๆก็ ไปกิน food court แทนได้นะครับ มีทั้งน้ำผลไม้ มีผลไม้ มีอะไรเต็มไปหมดเลยนะฮะ โอเค อ่ะ ก่อนจากกันไปในคลิปนี้ครับ เดี๋ยวเรามาสรุปความดีงามนะครับ ของสนามปั่นเจริญสุขมงคลจิตกันหน่อยนะครับ 1
Happy and Healthy Bike Lane
ใช่นะครับ สนามปั่นเจริญสุขมงคลจิต Happy and Healthy Bike Lane ข้อแรกครับ สั้นๆเลย ขอหนึ่งข้อสั้นๆ
เหมาะกับทุกคนในครอบครัว
ครับ เปสบอกมาแล้ว เหมาะกับทุกคนในครอบครัว
สิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน
ห้องน้ำสะอาดด้วยนะครับ
ห้องน้ำสะอาด
สายปั่นจักรยานมาที่นี่ได้ สายวิ่งก็มาได้เช่นเดียวกัน มีลูกเด็กเล็กแดงพามาทำกิจกรรมได้เต็มที่นะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็มาได้เลยที่สุวรรณภูมิ สนามบินสุวรรณภูมิ ไม่ไกลจากกรุงเทพนะ ใครอยู่แถวนี้นี่อิจฉามากเลยนะ ผมนี่บ้านเราอยู่โซนนู้นกันหมด
โซนนู้นนะครับ
นะ โอกาสจะมาที่นี่ก็น้อยนะครับ แต่ถ้ามาแล้วผมเชื่อว่าเพื่อนๆจะติดใจนะครับ คลิปนี้เราลาทุกคนไปก่อนนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าค่อยเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ